มันเต็มมาก สวัสดีตอนเช้าจ้าทุกคน วันนี้นะคะเราก็มานั่งรอให้ที่เช่ารถเปิดค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะต้องมาเช่ารถจากโตเกียวเพื่อที่จะขับรถไปที่ฟูจินะคะ มาทีไรนะก็ไม่เคยเห็นยอดฟูจิ เพราะว่ามาทีไรก็ฝนตกเมฆบังก็หวังว่าครั้งนี้แหละ ฉันจะต้องได้เห็นภูเขาฟูจินะคะเนี่ยนะคะเราก็ต้องนั่งรอเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งที่เนี่ยมันเปิดเก้าโมงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องนั่งรอไปเลยหนึ่งชั่วโมงครึ่งไปซื้อมาที่เซเว่นถ่ายซิข้างในคืออะไร ไก่ทอด spicy เซเว่น เฮ้ย เฮ้ย มันดี อะไรมันได้ไก่นุ่มอร่อยกรอบจากเซเว่นเหมือนกัน
เดี๋ยวกินก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเด็ด
นี่ก็อร่อยไก่ soy sauce แต่เราชอบอันเผ็ดมากกว่า นี่นะคะ ซื้อมาพัฟชาเขียว แล้วก็เป็นคัสตาร์ดครีมพัฟอีกอันนึง อันนี้ของ Family Mart นี่เลยค่ะ น่ากินมาก อือหือคุณคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
มันอร่อยมาก อร่อยกว่าของเซเว่น ดุงดุงดุง ครีมเขาแบบ ล้นเหลือหนามาก มันเต็มมากไส้พี่สัญญาว่าพี่จะพาทุกคนไปเที่ยวฟูจิ แต่ก่อนจะถึงเราต้องกินก่อน อันถัดไปมาต่อมา อือหือครีมแบบรุนแรงเหมือนกันนะคะคุณไส้ครีมผสมชาเขียวขมมาเลยอ่ะชาเขียวอ่ะญี่ปุ่นเขาไม่ขี้เหนียวไส้จริงๆนะ Family Mart ทุกคนอร่อยอร่อยอร่อยอ่ะไส้ตุ้ม
จัดหน่อยเอ้ย
ก็ไปเช่ารถมาเรียบร้อยแล้วนะคะรถที่เราได้ก็คือคันนี้เลย นี่คันนี้ที่พ่อตรวจอยู่นะคะ ก็อันนี้พี่เช่ากับ Times Rent a Car
ปิดไม่ได้
ตายแล้ว
ดูก่อน
ไม่รอด รอดไหม ได้ละ แล้วก็กระเป๋าใหญ่ไว้ข้างใน สิบห้านาทีจัดกระเป๋า มันขับด้านขวา แล้วพีทอยู่อเมริกามาตั้งสิบปีแล้วอ่ะ พีทไม่ได้ขับขวามานานมาก พีทกลัวมาก พ่อขับในเมืองก่อนได้ไหมพอถึงบ้านนอกแล้วเดี๋ยวพีทไปฝึกขับรถในไทยไม่ได้แล้วตอนนี้ ตั้งจี
อืม
พี เอส อ๋อ อี ที ซี card ตรงนี้มันเสียบเอาไว้ข้างล่าง อี ที ซี card นะคะ ก็สำหรับเวลาแบบผ่านพวกไฮเวย์ผ่านทางด่วนอะไรอย่างเงี้ย เราก็ซื้อ อี ที ซี Pass ไว้เลยเป็นแบบ add on สำหรับบริษัทนี้ คือไม่ใช่ว่าเช่ารถจากทุกบริษัทจะมี อี ที ซี card ให้นะ แล้วแต่บริษัทพอดีบริษัทของ Time Rental Car เขาสามารถเลือก add on เป็น อี ที ซี card เพราะฉะนั้นเวลาเราขับรถผ่านอย่างเงี้ยเราจะได้ไม่ต้องมานั่งจอดแล้วก็จ่ายทีละจุด เราก็ติดติดติดผ่านบัตรไปเลยนะ ก็สะดวกสบายดี เดี๋ยวให้ดูว่า อี ที ซี card เป็นยังไง นี่เลยมันติดอยู่ตรงนี้ อี ที ซี Pass แล้วเป็นการ์ดอยู่ข้างใน ตั้ง จี พี เอส เขาบอกว่ามันเป็น English แล้วใช่ไหม English ตรงไหน มีแค่คำว่า on off ที่เป็น English เนี่ย English ตรงไหนก่อนตะกี้เขามาดูเขาบอกว่าเนี่ย English แล้ว ภาษาอังกฤษมีแค่คำว่า on กับ off จี พี เอส ของเรา Google Map เหมือนเดิม จี พี เอส พร้อม
อย่าหาหลงนะ จี พี เอส
ไม่หลงแน่นอนมากับพี่ไม่หลง รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่หายไปเลยตะกี้เพราะว่าขับมาชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ยังอยู่ในโตเกียว เราก็ดู Google Map ใช่ไหมแต่ว่าตัว จี พี เอส ของ Google Map อะพอมันไปอยู่ทางด่วนใต้ดินปุ๊บอะตัว location เราอะมันช้ากว่าความจริงอะเพราะฉะนั้นความจริงมันมาถึงแล้ว เราต้อง exit แล้ว แต่ว่า อี จี พี เอส เราอะมันยังไม่ถึงแล้วก็แบบไปต่อค่ะ ไปต่อก็เลยค่ะ เลยแล้วก็เลยกลับเข้าไปชินจูกุใหม่ อี ที ซี เข้าแล้ว มีบัตรค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนเรามาหยุดระหว่างทางไป lake kawaguchiko เราไปหาของกินชอบห้องน้ำที่มันมีไฟให้แบบนี้ว่าเป็นห้องน้ำแบบไหน อันไหนว่างอันไหนคนอยู่สำหรับใครที่มีลูกผู้ชายก็สามารถเอาลูกผู้ชายมายืนฉี่ตรงนี้ได้น่ารักดีเนี่ยชอบความ inclusive ของห้องน้ำที่นี่มากเลย มีที่ให้เด็กนั่ง มีที่ฉีดตูดแล้วแม่งพวกนี้นะเล็งตรงด้วย เวลามาเที่ยวนะคะ ไม่ควรใส่ชุดเอี๊ยม แล้วก็อย่าใส่คาร์ดิแกนทับนะคะ เพราะว่าไปฉี่ทีนึงเนี่ยคุณต้องแก้ผ้า ใช้เวลานานมาก Hi กินแล้วนะคะ ก็ข้าวหน้าหมูอะค่ะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมาย เอาวางแล้วมันก็จะเลื่อนไปเองเลยค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้เรามาอยู่กันที่โออิชิปาร์ค backdrop ข้างหลังค่ะคุณค่ะ ทาดา โอ้มีดอกไม้สีฟ้า เฮ้ยไอศครีมเต็มเลยบลูเบอร์รี่องุ่นองุ่นเขียว ลาเวนเดอร์ พีช พีชกับพลัม rose ของฝากที่นี่ก็เป็นรูปภูเขาฟูจิ นี่ก็ภูเขาฟูจิ ภูเขาฟูจิ
はい、追加ではちばんです。
อุ้ยมาแล้ว โอ้แม่เจ้า thank you มาแล้วค่ะ มาแล้ว อืม อันนี้อะไร อันนี้อะไร ลาเวนเดอร์กับ rose
อันไหนอร่อย
อืม ลาเวนเดอร์กับ rose นี่เหมือนกินดอกไม้เข้าไปเลยอ่ะ เหมือนเขาเอาดอกไม้มาปั่นแล้วกินเข้าไปเลยอ่ะ
อืม
องุ่นเขียวกับองุ่นดำ
องุ่นเขียวองุ่น
โอ้โห อร่อยอ่ะ คือเขาไม่โกหกเลยนะ เวลาเขาบอกว่ามันเป็นรสองุ่นก็คือรสองุ่น
อ่า เวลาห้าร้อยเยน
อยู่ดีๆก็เปลี่ยนจากทริปชิลมาเป็นทริป hiking นะคะ คือเราจะไปตามหาไอเสาแดงอันนั้น แต่ว่าเราหาไม่เจอ เดินขึ้นค่ะ ขึ้นค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาเดินในถนนแล้ว แต่เราก็ไม่มั่นใจว่าไปทางไหนอะไรยังไง แต่เราเห็นคนเดินถือกล้องเดินถือ GoPro อะไรอย่างเงี้ยขึ้นไปทางนี้ เดินตามเขาไปค่ะ สรุปนะคะ แล้วก็ไปเอารถกลับขึ้นมา เพราะว่าข้างบนมีที่จอดรถ ถ้าใครเดินขึ้นมาก็แอบเดินประมาณครึ่งชั่วโมง ถ้าจะเดินอะนะ ตรงนี้นะคะ มีที่จอดรถประมาณกี่คัน หกคันเนาะ แล้วก็ใครที่ขับรถขึ้นมา ตะเกียบพีทขับเลยขึ้นไปแล้ว เพราะว่าไม่รู้คือดูค่ะ มันเหมือนไซต์ก่อสร้างอะมันไม่เหมือนจุดชมวิวอะนึกออกปะเนี่ยใครเห็นไซต์ก่อสร้างตรงนี้นะคะ มันคือจุดชมวิวค่ะ มันคือศาลค่ะ มาถึงแล้วทุกคน ต่อคิวถ่ายรูปนะคะ มาถึงก็ต้องเสียเงินด้วยนะ คนละร้อยเยนทุกคน โอเค ร้อยสามร้อยแล้วก็เดินเข้าไปค่ะ เดินเข้าไปหาเสาเล็กๆนั่น อะไรเนี่ย shooting time one group two minute เหรอ มีจำกัดเวลาด้วยนะทุกคน นี่เลยค่ะ รีวิวค่ะทุกคน ตะกี้คือเขาแบบจับเวลาต้องรีบถ่ายรีบวิดีโอ พีทบอกเลยนะว่าสำหรับพีทไม่คุ้ม เราไม่ได้ enjoy อะไรเลย คือแบบต้องรีบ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  ถ้าใครจะขึ้นมานะคะ ก็ไม่ต้องมา พีทว่าไปมุมอื่นดีกว่าบอกเลย นี่มีคนมารับปริญญาสูงถึงตรงนี้เลยนะคะคุณค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ชูเรโตะ Shrine ซึ่งก็เป็นจุดโปสการ์ดคุณภาพของ Mount Fuji นะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนั้น แต่ว่าเราต้องเดินขึ้นนะคะ นี่นะคะบันไดสำหรับใครที่อยากขึ้นไป ดูในรูปเหมือนเจดีย์ใหญ่มาก แต่พอขึ้นมาปุ๊บก็เอ้า เล็กนิดเดียวเองอะตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านโทมิฟูจิมากินข้าวเย็นนะคะ อยากมากินปลาไหลเขาบอกที่นี่ขายปลาไหลเราก็เลยมา ร้านน่ารักจังเขาเปิดหรือยัง
เข้าไปเลยเรียกเจ้าของเลย
อ๋อมีคนแล้ว เขาให้นั่งตรงนี้ ราคาก็โอเคอยู่นะ เจ็ดร้อยหกร้อย เอาอันเนี้ย ปลาไหลอันนี้ ร้านนี้นะคะ เปิดห้าโมง แล้วก็ในร้านเนี่ยมีคนตอนนี้กี่คนอะแปดคนตะกี้มีคนมาใหม่สองคน
อืม
ลุงบอก no แบบไม่รับแล้ว ปิดร้านวันนี้
งง
เดียวแบบเนี้ย
ลูกค้าบอกว่ารอก็ได้ ไม่เอาฉันไม่รับ
ตะกี้สั่งอาหารก็งงๆ เพราะลุงใส่ภาษาญี่ปุ่นมา เราก็เออแดงอ่ะ โอ้ย มีซุปมีปูด้วยอ่ะ เนี่ย
そしてこれ刺身ね。
เนี่ย
これとんかつ、とんかつ。それでこれうなぎ、
Yeah. Yeah, thank you.
うなぎ。
อุนางิค่ะ อืม กรอบกรึบมาก คุณลุงทำอร่อยเนาะร้านเนี้ยแบบกรอบมาก
แล้วหมูไม่เหนียว
อุ๊ยอุ๊ย
กินฟินเลยนะ
อืม
มันก็แค่กินของคนอื่นให้หมดก่อนข้าวมันก็มี
ข้าวของตัวเองก็มีในเนี้ย
ปลาไหลเนี่ยเป็นของโปรดพิชเลย พิชชอบมาก
อืม
อร่อย สุดยอดปลาไหลเนื้อมันแบบละลายนุ่มหายไปเลย สรุปว่าใครจะมากินร้านนี้นะคะ แล้วแต่ดวงจริงๆ เพราะว่าคุณลุงอะ รับคนเพิ่มเฉพาะตอนที่ลุงว่างเท่านั้น
เวทจำนวน
แบบประมาณว่าตอนแรกเขารับแปดคนมันเต็มร้านแล้วเหนื่อยแล้ว เขาก็บอกไม่เอาไม่รับแล้ว ขนาดคนเขาขอรอลุงก็ไม่ให้รอ พอคนออกไปปุ๊บมันก็เริ่มมีที่ว่าง คนมาใหม่ลุงก็มาอ่ะนั่งนั่งนั่งก็แล้วแต่ดวงถ้าลุงตอบโนก็ไม่ให้รอกลับบ้านไปเลย โอเค เดี๋ยวเราไปที่โรงแรมแล้ววันนี้ อุ้ยน่ารักจังเลย นึกถึงญี่ปุ่นพี่ก็จะนึกถึงการที่ต้องมานอนบนเสื่อแบบนี้ แล้วก็นอนบนฟูกแบบนี้ ไหนลองนอนสิ อุ้ย นุ่มนะเนี่ย นุ่มมากอ้อ หลังฉัน อันนี้ห้องอะไรเอ่ย นี่ห้องส้วม นี่ห้องส้วม ร้านนี้ล่ะ อ่า โอเค อันนี้ก็คือห้องอาบน้ำง่ายๆแบบนี้เลย อุ้ยมีชุดให้ด้วย เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ลงไปออนเซ็นแต่ว่าพีทไม่เอากล้องลงไปด้วยนะ เพราะว่าเขาไม่ให้ถ่ายรูปข้างล่างเนาะไม่มีการถ่ายรูปไม่มีการถ่ายวิดีโอเนาะเดี๋ยวพีทจะไปเปลี่ยนเป็นชุดยูกาตะอะไรอย่างนั้น จะได้ลงไป Public Bath กันนะเปลี่ยนเสร็จแล้วเรียบร้อยทุกคนนี่ชุดยูกาตะพร้อมสามสี่นี้เนี่ยเดี๋ยวพีทจะไปลงออนเซ็นแหละ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะ มันไม่สามารถเอากล้องไปได้เนาะ แล้วเดี๋ยวพีทกลับมา แล้วพีทจะมารีวิวอีกทีหนึ่ง ขึ้นมาจากออนเซ็นอาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ออนเซ็นสบายมาก ตอนที่พีทไปนะ ไม่มีคนเลย มีแค่พีทกับแม่สองคนเท่านั้นเอง สบายมาก เราก็นั่งอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที หลังจากนั้นพีทก็เริ่มมึน เวลาเราแช่อยู่ในน้ำร้อนนานๆอย่างเงี้ย พออุณหภูมิมันสูงอ่ะ มันเริ่มมึน พีทก็เลยขึ้นมาแล้วก็อาบน้ำแล้วก็เนี่ย เดี๋ยวจะนอนแล้ววันนี้เหนื่อยมาก เพราะว่าเมื่อเช้าอ่ะ ออกตั้งแต่แบบตีห้าพรุ่งนี้เนี่ยพีชจะพาทุกคนไปดูดอกชิบะซากุระนะคะ ซึ่งเป็นซากุระสีม่วงชมพูทั้งผืนพรมจะเป็น pink moss นะคะ พร้อมกับฉากภูเขาไฟฟูจินะอ่าสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะพีชมาอยู่กันที่ lake ยามานากาโกะดูข้างหลังค่ะ ทาดา สะท้อนแสง Mirror Lake ค่ะ Reflection สวยมากเมาส์ภูเขาฟูจินะคะ lake ยามานากาโกะเนี่ย อยู่แค่ สามสิบ นาทีห่างไปจากคาวากุจิโกะเอง เรายิ่งมาตอนเช้านะ เลิศมากเลยเพราะว่าน้ำมันยังไม่กระเพื่อม น้ำนิ่งมาก เห็นเป็น reflection เลย นี่นะคะ ไม่ใช่หงส์ทุกคนแต่เป็นคนที่กำลังตกปลาอยู่ โอ้โห reflection แรงมากตรงนี้ เนี่ย เต็มเลยโอ้โหเต็มเลยอ่ะ ตรงเนี้ย ดูสิ น้องหงส์นอนอยู่ริมหาด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ็ดและแปด มาแล้วตายาย มีแค่เราสองคนเองนะตรงนี้อุ้ยปลาอะไรอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ
ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ
ฮะ ปลาคาร์ฟเหรอเนี่ย
ปลาคาร์ฟ
ฮะ
โอ้น้องขึ้นมาแล้ว
นั่งนิ่งเลยอ่ะ กลัว น่ารักจังโหตัวใหญ่มากเลยนะหงส์ที่เนี่ยโอ้มันกินแมลง
อื
ที่พื้นอ่ะ
ม
อร่อยไหมคะ โอ้ ขนเต็มเลย อืม Hello. Hi. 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 Oh, hi. How are you? Hi. Oh, you're so cute. Oh, thank you. Oh. ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ Shibazakura festival เดี๋ยวเราต้องจ่ายค่าเข้า แล้วก็ไปดูดอก pink moss ชอบมากที่แบบตรงกรวยมันก็เป็นรูปภูเขาฟูจิอ่ะ มา แล้วซื้อ
Seven thousand five hundred yen.
โอ้ใส่ชุดสีชมพูด้วยน่ารักเชียว
Um, this receipt is ticket.
อ่ะ
Please keep it.
โอเค keep it alright yeah thank you น่ารักจัง
Yes. Thank you.
หรือจะมีแฟนญี่ปุ่นดีเนี่ย ตะกี้นะคะ ค่าเข้าเราก็จ่ายไปแล้ว คนละ หนึ่งพัน เยน แล้วก็ค่าที่จอดรถ ห้าร้อย เยน ใครมาแถวนี้นะคะ ช่วงกลางเมษาถึงกลางพฤษภาเนี่ยก็แนะนำให้มาเนาะแต่ละ season ก็จะมีคนละดอกกันก็แล้วแต่ใครอยากได้ดอกไหน เราอยากได้ดอกชมพูเราก็มาช่วงนี้ค่ะ คุณแม่ก็ใส่สีชมพูนะ
ชมพูรัว
พีทก็ใส่ชมพูนะ พ่อก็ออกแนวสีเดียวกันเหมือนกัน แต่อยากจะบอกว่าสามคนนี้เราไม่ได้นัดกันมานะคะ
ๆกันเลย
เพราะเมื่อเช้าเราอยู่คนละห้องเนาะแล้วเราเดินออกมาปุ๊บเราก็อ้าวชมพูอ่ะชมพู
ใช่
ตายายอยากได้รูปนะคะ แอคท่าใหญ่เลย นี่ก็ถ่ายให้นางอยู่นี่ อ่ะ เปลี่ยนท่ามั่งแล้ว อ่ะ ไปเปลี่ยนตายาย มาเที่ยวกับพ่อแม่ทีไรเหมือนพาตายายมาฮันนีมูน นี่เลยไร่ชาขั้นบันไดของญี่ปุ่นสวยมาก จุดแวะระหว่างทางไปเกียวโตที่คุ้มค่ามากเพราะมันฟรี ถ้าใครขับรถจากฟูจิไปเกียวโตอย่าลืมมาแวะตรงนี้นะ สวยมากๆเลย คุณพ่อได้ยินคำว่าฟรี คุณพ่อเข้าไปเลยค่ะ ชิมชาฟรีปะ
ありがとう
อืมอู้ สดชื่น
แต่สดชื่นนะ
ไม่เหมือนชาข้างนอกเลยมันไม่ขมมากอันเนี้ย
เออ
นี่นะคะ ยังมีก้านชาติดอยู่ในแก้วอยู่เลย อร่อยนะเนี่ย เราจะออกจากโซนฟูจิแล้วนะคะ เราจะไม่ได้เห็นฟูจิแล้ว เพราะว่าเรากำลังจะขับไปที่เกียวโตนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้พีชขอจบวิดีโอรีวิวฟูจิเอาไว้เพียงเท่านี้ละกัน โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย